โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
พวงมานี
โอ้ยมันดีอยู่นะ นี่นี่เม็ดมันก็จะประมาณนี้นะพี่ตุ๊ก
อืม
แต่
ก็ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ
อืมอร่อย หวาน
หวานมัน
หวานมัน
ใช่
โอ้โ
หวานเจี๊ยบเลย
ตากล้องบอกไม่เชื่อ
ห โอ้โหสุดยอดเลย
อ่าหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย
หวานจุกอกเลยครับ
นั่น โอ้ย
อือหือ
หวานหวานหวาน
นู่นนู่นนู่นเอานู่นมา
เนี่ย แบบนิ่มๆแบบเนี้ยพี่ตุ๊ก
ครับ
ชอบกินเลยแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทเอง
อย่างสายพันธุ์ชะนีเนี่ยจะหวานน้อยสุด
เนี่ยดูดิ
อือหือ
นี่มันยังหามนะ
หามใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ามันสุกนะสีมันจะสวยกว่านี้เยอะ
ห่ามออกห่าม
โอ
มันจะส้มเข้มส้มเข้ม
้
99 บาท
นี่ไง
อาเจ๊เอาแล้วเหรอ พี่ยาน่ะเคยเป็นแม่ค้าทุเรียน
ได้
เคยเคยขายมาแล้วด้วยครับ
พี่ยาน่ะปอกวันหนึ่งนะห้าร้อยโลวันนั้นสองคนกับเพื่อนใช่ป่ะ
โอ้
ปอกไม่หยุดเลยอ่ะตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นพี่ยาปอกห้าร้อยโลอ่ะ
ครับ ครับ
เอาหมอน
เนี่ยกันตรงนี้กินกันตรงนี้เลยนะทอนบาทหนึ่งของใครเอ่ย
หวานไหมครับ หวานมันไหม
เขาให้เขาให้ทิป
หวานจริงๆนะครับ ผมกินแล้ว
หวานต้นเดือนเมษาต้องกระดุมเท่านั้น เพราะกระดุมออกก่อนเพื่อน
ครับ
แม่ค้าตัวจริง
ใช่
นั่นนั่นข้อมูลจริงนะ
เออ ต้องกินกระดุมก่อน อย่าไปกินอย่างอื่น
ถูกต้องมาจ้า
99 บาทพี่ตุ๊ก
นี่ไง ตอนนี้ร้านพิยามีทุเรียนด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นกระดุมนะ เพราะว่ากระดุมตอนนี้มันแก่จัด
ครับ
ใช่
ถ้าเป็นหมอนเป็นชะนีนะยังใช่ไหม
ใช่หมอนเริ่มออกละเริ่มมีแล้วนี่เริ่มมีแล้ว
อ่าเริ่มมีแล้วนี่นะหมอนนี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ หมอนเริ่มมีแล้ว
อุ้ยนี่ไงหมอนทองเนื้อดีอ่ะ
นี่ครับ
ดูดิ
เอาบาท
อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นหมอนทอง แต่ถ้าเป็นกระดุมนี่นะเก้าสิบเก้าบาททุกแพ็ค
ร้อยเก้าสิบเก้า
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ทุกแพ็ค
อืม อร่อยอันนี้อร่อยหูหน้าตาดีว่ะ
โอ้ยอันนี้สวยสวยงามเลยเนี่ย
อืม อันนี้กระดุมนะ
เก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวจะชิมให้ดู ว่าหวานไหมอร่อยไหมเก้าสิบเก้าบาท นี่
พันนี้เนื้อเนื้อมันจะเนียนนะครับ
เนื้อมันจะเนี่ยนี่มันเป็นกระดุมไงมันต้องเม็ดใหญ่หน่อยนะ
ครับ เม็ดมันจะใหญ่หน่อย
กระดุมมันเม็ดมันจะใหญ่นะ แต่ว่าความหวานความมันมันดีอยู่
ครับ
มันดีอยู่นะ นี่นี่เม็ดมันก็จะประมาณนี้นะพี่ตุ๊ก
อืม
แต่
ก็ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ
อืม อร่อย หวาน
หวานมัน
หวานมัน
ใช่
โอ้โห
หวานเจี๊ยบเลย
ตากล้องบอกไม่เชื่อ
อืมอร่อย
อ่ะอ่ะ อันนี้ของตากล้องนะ อันนี้ของตากล้อง อ่ะเก็บไว้ให้ดิอ่ะ
อร่อย อร่อย
อร่อยนะฮะยาบอกอร่อยนะผม
อืม
กลืน
เกินน้ำลาย
กลืนน้ำลายเลย
อืม อร่อย อร่อย เก้าสิบเก้าบาท คืออันเนี้ย เราไม่ต้องไปนั่งลุ้นไงว่ามันจะดีไม่ดี
ครับ
เขาโชว์ให้เห็นเลย คุณเลือกเอาเลย
ครับเลือกเอาเลย
อืม
อืมแล้วก็จะมีขายยาวเลยใช่ไหมฮะ
ก็ตั้งใจไว้นะคะ
ขายยาว
โอ
ว่าจะมายาวเลยแล้วก็เช้าๆนะ
้
ก็จะขายถึงประมาณสี่โมงเย็นนะพี่ยาเนาะ
ครับ
อืมหวานพี่ตุ๊กให้พี่ตุ๊กกินมั่ง
สี่ห้าโมง เมื่อวานอยู่ยันค่ำเลย
พี่ตุ๊กกินอันนี้เลยหวาน
แล้วมาตรงเนี้ย
สวนสวนมาเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะสวน
ตุ๊กลองชิม
โอ้
มาเอง
เดี๋ยวพี่ยาถือกล้องให้
นี่
อ่าเห็นแล้วนี่ไง โอ้ยพี่ตุ๊กส่องก่อน
นี่ไง
นี่ให้พี่ตุ๊กชิมมากโอ้ยน่ากินนะเอาเม็ดใหญ่เลยพี่ตุ๊กเอาเม็ดใหญ่เลย
อืม
อันเนี้ยเป็นกระดุมนะ
พันกระดุมนะครับ ดูสิรสชาติเป็นไงพี่ยาชิมแล้วน่าอร่อยมากเลย
อร่อย
คือน้ำลายเลยเมื่อกี้ เม็ดถามว่าใหญ่ไหมเหรอฮะ มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ
ไม่ค่อยใหญ่ก็พันมันเนาะ
เนี่ย ใช่พัน
สายพันธุ์ก็เป็นแบบนั้น
สายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้กระดุมกระดุม
ยี ยีนเด่นของเขาคือเม็ดโต
นี่ครับกินครับ
แต่รสชาติคือเข้มข้น
เก้าสิบเก้าบาท หวานพี่ตุ๊กพี่ยาวอ่ะ
โอ้หวานมากเลยเนาะ
อืม
หวานมันอร่อย
หวานหวานอืม
อืม โอ้โหสุดยอดเลย
อ่าหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย
หวานจุกอกเลยครับ
นั่น โอ้ย
อือหือ
หวานหวานหวานเก้าสิบเก้าบาทคุ้มไหม
โคตรคุ้มเลย
อ่าโคตรคุ้มเลยนะ มันไม่มีนะช่วงนี้มันแพงนะทุเรียนอ่ะ
มันแดงสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะ
ดูเนื้อหน่อยดูเนื้อหน่อย
ที่พี่ยากินกินไปอ่ะ
เม็ดประมาณนี้
เม็ดประมาณนี้
ได้ไงพี่
เม็ดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก็ถามตากล้องนะอร่อยไหมล่ะบอกลูกค้าดิอร่อยไหมพี่
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะตากล้อง
บอกลูกค้าหน่อย
อร่อย
หวานมากเลยครับ
หวานมากใช่ไหมคะ
หวาน
ไปสองแพ็คแล้วค่ะ
ชิมชิม
เขาซื้อไปสองแพ็คแล้ว
สุดยอดเลย
อ่าสองแพ็คแล้วค่ะ
กินให้หมดเลยพี่ตุ๊ก
หวานมันอร่อยมาก
กินให้หมดเลย อืม หวาน
สุดยอด
หวานหวานหวาน
หวานมันอร่อย
อร่อยมาก
F FC พี่ยาเมื่อวานสั่งไปสองพันพอบอกว่ารอของอยู่
อืม อืม นี่นะ
เมื่อวาน F ไปสองพัน
โอ้ยพี่ยาพี่ยาจะเอาแพ็คนี้ถ้าพี่ยาซื้อเนี่ย
เออ
พี่ยาชอบกินแบบนี้
อันนี้มันจะนิ่มก็เลยอัดอัดมาแบบจุกๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้พี่ยาชอบกิน
นู่นนู่นนู่นเอานู่นมา
เนี่ย แบบนิ่มๆแบบนี้พี่ตุ๊ก
ครับ
ชอบกินเลยแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทเอง
อืม
อันนี้แบบใหญ่แบบจุกๆเลยเพราะว่ามัน
อืม มันนิ่มนิดนึง
มันนิ่มก็เลยจัดใหญ่
แต่พี่ยาชอบกินนะมันนิ่มๆพี่ตุ๊กไม่เลิกกิน
อืม เม็ดเม็ดไม่เล็ก
<laughs> พี่ตุ๊กไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ดีงามมากเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
เอาแล้ว
จะกินอย่างเดียวเลยเหรอ
จะกินเดียว
จะกินอย่างเดียวเลย เก้าสิบเก้าบาท
พรุ่งนี้ก็มีนะเสาร์อาทิตย์นี้
มีมีต้องมีนะเสาร์อาทิตย์เราถ่ายไปแล้วนะ
ค่ะ
ต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะ
ค่ะ
นี่นี่อันนี้ก็สวยเก้าสิบเก้าบาท อืม
ได้แล้วแต่ชอบ
อืม แล้วแต่คนชอบ คนไหนชอบนิ่มมันก็จะหวานหน่อย
ถ้านิ่มสีสังเกตง่ายๆสีจะเข้ม
อืม
เอาว่าทุเรียน
เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ย
อืม อร่อย อร่อย
ณเวลานี้
อืม
คำว่ากระดุมมัน
กินได้หมดเลยพี่ตุ๊ก <laughs> พี่ยาจะจะเป็นผู้ดำเนินรายการแล้ว
โอ้ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแค่นั้นอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยววันหลังให้ไปกินที่ปากช่อง
พี่ตุ๊กไม่เลิก พี่ตุ๊กไม่เลิก พี่ตุ๊กไม่เลิกกินสักที นี่ อร่อย <laughs> อร่อย อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
อันนั้นเมื่อกี้ชิมกระ ใช่ไหมอ่ะมาชิมหมอนทองต่อ
หมอนทอง หมอนทอง
อาชิม
หมอนทองนี่ก็อร่อยนะ
อาชิมหมอนทอง
เฮ้ย สีมันไม่ได้แต่มันอร่อยไหมหมอนทองอ่ะ
สีมันเนียน
นี่ต้องลูกอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ช่วงเนี้ยสียังไม่ค่อยเข้มอ่ะลองลองต้องให้ตากล้องพิสูจน์เอออ่ะ
โอ้โหยากแล้ว
จะไหวไหมจะไหว
แต่ว่ารสชาติจะด้อยกว่านิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันหวานแหลม อันนี้จะหวานเนียนเนียนๆหมอนทอง
อันนี้หมอนทองนะ หมอนทองนะ
เม็ดโอ้โหเม็ดรีบมากเลย
อืมหมอนทองให้พี่ตุ๊กชิม
จะอีกรสชาติหนึ่งจะต้องปรับลิ้นแป๊บหนึ่ง
พี่ตุ๊กไม่ทายแล้วพี่ตุ๊กไม่ทายแล้ว กินทุเรียนอย่างเดียวแล้ว
อีกรสชาติหนึ่ง นี่คือรสชาติที่เราคุ้นเคย
เม็ดไม่แทบไม่มีเลย
เออ
กระดุมค่ะ กระดุม
อืม
หวานแต่ว่าหวานน้อยกว่า
หวานน้อยกว่านู้นหวานเข้มเลยนะ
ใช่
อืม
ถ้ากระดุมก็จะหวานเข้ม
ครับ
แต่ถ้าเรากินหมอนทองก่อนหมอนทองก็หวานอยู่แล้ว แต่พอเราไปกินหวานแล้ว
อืม
มันถูกตัด
อืม
เมื่อกี้ลิ้นเรายังคุ้นกับความหวานอยู่กินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมันจะพอดีอ่ะลองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะหวานขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่ เพราะเมื่อกี้เรากินกระดุมไปแล้วไง
วิธีการกินทุเรียนนะต้องกินที่มัน อย่างสายพันธุ์ชะนีเนี่ยจะหวานน้อยสุด
โอ้ยดูพี่ตุ๊กดิ ดูดิ ดูดิ สวยอ่ะ
โอ้โห
อันไหนคือชะนีค่ะโอ้เชไอ
หวานมากเลย
อืม
ไม่ได้เอามา
อันเนี้ยทุเรียนหมอนทอง หมอนทอง
ค่ะเป็นกระดุมค่ะ
หมอนทองเม็ดเล็กเม็ดเล็ก
อันนี้คือมูซันคิง
หวานกรอบไหม อันเนี้ยหวานกรอบไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พวงมณี
มัน
หืม
กรอบไหมอ่ะมันมันเริ่มนิ่มนะครับ
อ๋อเริ่มนิ่มแล้ว
ใช่มันเริ่มนิ่มแล้ว
นี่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 
อืม โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
พวงมณี
โอ้ย เฮ้ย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 แกะเลย
แต่สู้โอฉีไม่ได้นะสู้โอฉีเมื่อวานไม่ได้นะ
ฮะ พวงมณีก็อร่อย แกะดิ แกะดิ
ช่างช่างช่างลูกค้าลูกค้ารับลูกนี้เนาะ
แกะเลย เออ แกะเลย แกะเลย อยากเห็นน่ะ พวงมณี พวงมณี
สวยนะครับ
อืม แกะเลยแกะเลย
ลูกนี้สี่ร้อยสิบสามคิดสี่ร้อย
แกะแกะแกะดูนะดิ
คิดสี่ร้อย
เปิดดูนะ
สี่ร้อยสิบสามคิดสี่ร้อย
โอ้ โหแกะเลย อยากเห็น อยากเห็น
แกะค่ะ
แกะค่ะ แกะค่ะ
เนื้อสวยมากเลย
เฮ้ย พวงมณีน่ากินมากเลย
พวงมณีจะเป็นสีส้ม
อืม มาแล้วคนมาเต็มแล้วพี่ตุ๊กมาแล้ว <laughs> พี่ตุ๊กไม่ยอมถ่ายแล้ว เร็วๆ <laughs> เฮ้ยพี่ตุ๊กไม่ยอมถ่ายแล้วให้พี่ยาถือกล้องอย่างเดียวเลย พี่ตุ๊กไม่ยอมแล้ว จะไปกินทุเรียนอย่างเดียวแล้ว เร็วๆพี่ตุ๊กต้องกินแบบนี้
ขุดหลุมทุเรียนนะครับตอนนี้ครับ
เนี่ยดูดิ
อือหือ
นี่มันยังหามนะ
หามใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ามันสุกนะสีมันจะสวยกว่านี้เยอะ
หามออกหาม มันจะส้มเข้มส้มเข้ม
99 บาท
นี่ไง
อาเจ๊เอาแล้วเหรอ เอามา เอาถุงมาเร็ว
แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งเอาเอาตลอนกินให้อีกอัน
มาถุงมาถุงมา
เออขณะนี้พี่ยาไม่ขายเลยนะคะน้ำพริกพี่ยาขายทุเรียนแล้วค่ะ
พี่ยาขายทุเรียนละ
พี่ยาน่ะขายมาก่อน
ไม่ขาย
พี่ยาน่ะเคยเป็นแม่ค้าทุเรียน
เคยเคยขายมาแล้วด้วยครับ
พี่ยาน่ะปอกวันหนึ่งนะห้าร้อยโลนั้นสองคนกับเพื่อนใช่ป่ะ
โอ้
โอ้
ปอกไม่หยุดเลยอ่ะตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นพี่ยาปอกห้าร้อยโลอ่ะ
ครับ ครับ
เอาหมอนหมอนกับ
พี่ยาปอกอย่างไว
อันนี้สิทธิ์ผู้พี่แล้วนะ
เนี่ย
เออ
หมอนไม่เละมาอีกอันหนึ่ง
อันนี้รุ่นหลังรุ่นหลัง
พี่ยาน่ะผ่านมาหมดแล้วชีวิตแม่ค้าเนี่ย
ครับ
พี่ยา
ไอ้
ขาย
จ๋า
ทุเรียนเนี่ยปอกกัน
ขายมาทุกอย่าง
แล้วพี่ยาปอกห้าร้อยโลไม่มีลูกไหนเลยที่ขายไม่ได้เพราะเคาะมาแล้ว
ครับ อืม
จ๋าพี่กำลังกิน
โอเค โอเคเสียประชุมไปเลย
เอากำลังกิน
ไม่เละเอาไม่เละอ่ะ
โอเคถึงพี่ยาละ
ไม่เละไม่เละ อันนี้นี่ไงไม่เละ
หมอน
หมอนเอาหมอนอันนั้นมาเลยร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ เอาหมอนเอาหมอนเอาหมอน
อันอันนี้จ่ายที่
นี่
จ่ายตรงนี้
นี่หรือไปจ่ายที่โน่น
จ่ายที่นี่เลยค่ะจ่ายจ่ายจ่ายแม่ค้าเลย
เอาหิ้วไปนู่นแล้วเหรอ หิ้วไปค่ะ
เนี่ยกำลังดี
ให้มานี่
ร้อยเก้าสิบเก้ากับเก้าสิบเก้าเป็นเงินเท่าไหร่
พ่อค้า อะเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบเก้ากับเก้าสิบเก้า
สองสามร้อยสามร้อยสามสามบาท
ทอนสามบาทสามร้อยทอนสามบาท ตายแล้วยายมดเอ้ยยายมดโดนลุม
กินก่อนแล้วจะค่อยจ่าย
ตาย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 
เดี๋ยว ประตูก็เปิดไม่ได้อยู่สิ
เออ วันเนี้ยประตูพังไง
มันสองอันดิ
มันไปโทษ มันไปโทษเขาบอกว่ามี
ใช่ไหมพี่ยา
ฮะ
มันมีอันเดียว
สองอันนี้ไง
พี่ไอ้หนมไข่อยู่ไหนอ่ะ
หนมไก่ยังไม่มา มาวันเสาร์
เก้าเก้าบาทนะครับ
ตอนทอนบาทหนึ่งนี่หน้าตาดีมากเลยวันนี้น่ากินมากเลย
วันหวานในเจ้านี้หนูว่าต้องสามบาท
ตอนหนึ่งบาทจ้าตอนหนึ่งบาทนู่นพี่ตุ๊กดูลูกค้ากิน <laughs> กินเลยกินเลยโอ้ยหวานมันซื้อกันตรงนี้กินกันตรงนี้เลยนะทอนบาทหนึ่งของใครเอ่ย
หวานไหมครับ หวานมันไหม
เขาให้เขาให้ทิป
หวานจริงๆนะครับ ผมกินแล้วครับผม
หวาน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 
สีอย่างนี้มันพันธุ์อะไรอะคะ
พวงมณีค่ะ
สามร้อยทอนสามบาทเรียบร้อย
พวงมณี
เอ้าเชือกอยู่ไหนวะเนี่ย
หวานดี
เอ้า
นี่ถ้าเป็นพี่ยาพี่ยาชอบกินแบบนี้ชอบ
คนใต้กินนิ่ม
จริงพี่ยาชอบกินแบบนิ่มๆคนใต้
นิ่มๆใช่ไหม
ใต้กินนิ่ม
กระดุมกระดุมหน้านี้ต้องกินกระดุมเลยนะ
ครับ
ต้นเดือนเมษาต้องกระดุมเท่านั้น เพราะกระดุมออกก่อนเพื่อน
ครับ
แม่ค้าตัวจริง
ใช่
นั่นนั่นข้อมูลจริงนะ
เออ ต้องกินกระดุมก่อน อย่าไปกินอย่างอื่น
ถูกต้อง
เรามันไปกินมันทุกพันธุ์น่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เออ กินทุกสายพันธุ์น่ะพี่ยา
ครับ
ยิ่งก้านยาวนะพี่ยายิ่งชอบ
ครับ
ถ้ามีก้านยาวมาหน่อยนะ
ได้